ที่กลมๆที่เห็นนี่เขาเรียกว่า portal portal ก็เหมือนเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆประตูมิติเป็นเกตการเดินทางเนี่ยอย่างที่พี่เพิ่งพูดเนี่ยมันใช้ frequency ความถี่ แล้วก็อะไรเครื่องที่เรียกว่า time machine หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนความถี่กำแพงเวลามาเจอกันเนี่ยเราสามารถไปที่อื่นได้มันถึงต้องเข้าไปอยู่ในประตูมิติ
หลังปี 2028 จะมีเครื่องเดินทางข้ามเวลา คนทุกคนก็ต้องหาว่าเพ้อเจ้อ
ใช่เขาทดลองแล้วมันหายไปจริง
ว่าจริงไหมหายไปจริงไหม
มันหายไหม
หายครับหายไปจริงๆแล้วเขาต้องการที่พัฒนาเพื่อที่จะให้ระหว่าง ให้เรดาร์ของศัตรูเนี่ยตรวจไม่เจอ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันไปเยอะกว่านั้นนะครับก็เรือหายไป
แต่ไอเรื่องนักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยเขาเคยออกมาพูดเลยว่า เขาเดินทางข้ามเวลาไปอีกประมาณสัก30 ปีแล้วไปใช้ชีวิตอยู่มา2
ค่ะ
เดือนด้วย
โอ้
อืม
ขอต้อนรับคุณพีท ทองเจือสวัสดีฮะ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่พีต้อนรับอีกครั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งพี่พีทนี่ถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่กับวงการนี้มานานนะกี่ปีแล้วพี่ที่ศึกษาเรื่อง
หนึ่ง
UFO เนี่ย
30 กว่าปีที่จะเป็นอย่างจริงจังนะครับแต่ชอบเนี่ยเด็กๆแล้ว
30 กว่าปีแล้ว จริงจังเลย โอ้
แล้วเราก็ติดตามพี่พีทเรื่อง UFO กับเขาเลยนะ
เรื่องนี้ตลอดใน IG เขาจะตลอดเลยนะจะมีคนส่งคลิปมาให้ดูเป็น
หนูเข้าไปดูตลอด
โอ้เยอะมาก
หลักฐานให้ช่วยตรวจสอบเงี้ยพี่
ใช่ก็ DM วันหนึ่งน่าจะเป็นหลักร้อย
โอ้โห
แต่ปัญหาก็คือเวลาคนเจอเนี่ยถ่ายด้วยมือถือบางทีมันความคมชั่ดมันจะไม่ค่อยได้
ใช คือมาตรฐาน 100% เนี่ยจะเป็นมือถือหมดเพราะว่าเจอโดยบังเอิญก็เราไม่สามารถเอามันลงได้เยอะมากเพราะส่วนมากก็จะซูมเข้าไปแล้วก็ไปหยุดได้เท่าที่ระยะกล้องมันรับได้
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น กลมๆลีๆบ้างแต่ว่าการเคลื่อนไหวที่มันไม่ใช่เครื่องบิน
ไปที่ประเทศสเปน
ครับ
เป็นชายฝั่งทะเลของสเปน
อืม
คลิปเนี้ยเรือประมงเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายคลิปได้
อืม ค่ะ
อืม
คุณดูนะฮะเป็นเครื่องบินเจ็ต
ครับ
เครื่องบินเจ็ตน่าจะเป็นของทหารเนี่ยแหละ
ของทหารครับ
ของอเมริกาไหม
เป็นของ
ทหารครับ
ครับพี่
ราชการเนี่ยของทหารเนี่ยแหละ
ใช่
ปรากฏเครื่องบินเจ็ตกำลังไล่ล่า UFO แล้วปรากฏ UFO เนี่ยพุ่ง
ลงไปในน้ำเลย
เฮ้ย
ลงในทะเลอย่าง
ไม่อันนี้ไม่โดนยิง
ไม่ได้โดนยิง
ไม่โดนยิงหลบลงฮะเลี่
หลบลงน้ำไปเลย
ลงทะเลไปเลย
ยงที่จะปะทะกัน
คุณดูนะ คือชาวประมงเหวอแดกเลย
ใช่ ใช่หนีลงน้ำ
เหวอเลย อ่ะขอดูคลิปเต็มๆลูกให้ประชาชนได้ดู เขาเชื่อว่าเป็น UFO
ใช่
เป็น UFO จากนอกโลกเนี่ยแล้วปรากฏว่าทางการรู้ว่า UFO กำลังบินอยู่หน้าน้ำของประเทศสเปน ก็เลยส่ง
ส่งจรวดไม่ได้จรวดเครื่องบินรบเครื่องบินรบเครื่องบินรบ
จรวดไม่ใช่จรวดเครื่องบินรบ เนี่ยเพื่อมาขับไล่
ตาม
UFO
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บเอาง่ายๆทำให้รู้อย่างนึงว่าถ้าสมมติเป็น UFO จริงเทคโนโลยีของเราสู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่แน่นอน
ไม่ได้
อืม
เขาหายลงไปเลย
ลงไปทะเลเลย
บินอยู่ดีๆลงน้ำไปเลยทางน้ำ
ลงทะเลไปเลย
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงฮะ
ทางบก
ก็อันนี้คลิปนี้พี่ดูมาเกือบ20 ปีแล้วครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
นี่มีมานานแล้วเหรอครับ
ครับนานมากครับ คือถ้าที่เห็นเท่าที่เห็นที่ผมโพสต์ใน IG ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคลิปที่ส่วนมากเป็นใช้คำว่าเป็นสารตั้งต้นของเรา
ครับ
ที่เราศึกษาแล้วก็ดูมาตลอดดูมานานมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่ในยุคที่เรียกว่า awakening คือการตื่นรู้
อืม
เราก็ต้องเริ่มเอาข้อมูลที่เราเริ่มต้นเนี่ยมาให้ทุกคนเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้ทุกคนต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็รับข้อมูลใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งปิดใจอย่าเพิ่งทำคืออย่าเพิ่งปิดตัวเองอะรับรู้ข้อมูลใหม่ๆ
อืม
แล้วสนุกไปด้วยกันดีกว่า
แต่เอาจริงนะ มันก็แปลกอย่างว่าหนังอ่ะ มันสร้างมาก่อนหน้านี้20 ปีแล้ว
อืม
มันสร้างอย่างเช่นเนี่ย ที่รัสเซียดีกว่าขอดูคลิปที่รัสเซียฮะ ที่รัสเซียเนี่ยปรากฏเฮลิคอปเตอร์ของทหารรัสเซียเนี่ยจับ UFO อ่ะ
อันนี้เดือดมาก
เหนือประเทศรัสเซียฮะ
จับได้เลยเหรอ
อันนี้เดือดจริงเนี่ย
บินข้างๆเลยครับ
บินข้างๆกันเลยเหรอ
ใช่ครับ ปรากฏการณ์จากสถิตินะครับ เขาจะชอบมาบินอยู่ เวลามีเฮลิคอปเตอร์บินเนี่ย เขาชอบมาอยู่ใกล้ๆเหมือน
เพราะอะไรอ่ะ
ทักทาย
แสดงให้เห็น
เทคโนโลยี
ทักทาย
ว่าฉัน
เทคโนโลยีเธอ
ใช่
มีจริงนะ
ล้าหลังจังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยสวยมาก
ซึ่ง UFO เนี่ยเข้าใกล้เฮลิคอปเตอร์บ่อยครั้ง
มันบางมากเลยนะ
ใช่
UFO เนี่ยมีอุปกรณ์ขับเคลื่อน
อันนี้เป็นลักษณะอันที่ผมแบบที่ผมเคยเห็นกับตาที่เขากะลา
เขากะลาใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คือลักษณะนี้เลยครับมันเหมือนจานร่อนฟริสบี้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ลักษณะนี้ครับ ใช่แต่ว่ามันจะเงาเงาแบบนี้เป๊ะเลยแต่ความยาวของผมเนี่ยประมาณรถเมล์สัก15 คันต่อกันรวม
โอ้โห
โอ้
ใช่
ใหญ่มากนะ
แล้วก็วาร์ปหายไปกับตา
แล้วก็บอกไอ้ UFO เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหนี่ใกล้มากเลยอ่ะ
ใช่ beautiful อันนี้แบบสวยงามมากชอบ
เรืองแสง อันนี้ปรากฏขึ้นเหนือรัสเซียนะฮะ
ครับ
ปรากฏชาวรัสเซียจำนวนมากเนี่ยดู UFO ด้วยความประหลาดใจ
ครับ
จากนั้นปุ๊บ UFO เขาได้สร้างทางเข้า วาร์ปอะอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
สตาร์เกต
เป็นเหมือน Stargate เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ใช่ ใช่
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากไอ้ทางเข้าตรงนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บมันดูดเข้าไปฮะ
เขากลับไปในที่ที่เขาต้องการจะไป
อ๋อเหรอ
ใช่ไอ้เรียบเดี๋ยวใช่เดี๋ยวใช่ดูอันเนี้
เหมือนโดราเอมอนอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
ย
มาดูสิ
ภาษาใช่ศัพท์เทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่า portal portal ก็คือเป็นที่ที่
เฮ้ย
วาย
เขาข้ามไป
พี่มันเหมือนในหนังเลยอ่ะ
นี่เหมือนในหนังทุกอย่างเลยนะที่เราดูอ่ะเหมือน
ใช่ครับแต่
พี่แต่ว่าอันนี้คือคลิปจริง
ทุกอย่างเลยนะ
แท้แท้แท้ฮะอันนี้แท้แน่นอนครับ
แน่นอน
มีการต่างประเทศมีการตรวจเช็คแล้ว
ถ้า original ถ้าแน่นอนครับอันนี้ original จะมีเสียงคนคุยกันด้วยคนตื่นเต้นคนที่เหมือน
อ่ะขอฟังหน่อย
ใช่ อันนี้มี background
อันนี้ใส่ sound ไปแล้ว
ใช่ อันนี้เด็ดมากครับที่เลือกมาให้ดูส่วนมากจะเด็ดๆทั้งนั้นครับ
แล้วมันก็คือเหมือนเปิดห้วงเวลาประตู
ประตูช่องมิติ
ใช่
มิติ
อ่ะ
คือ
อย่างนี้เหรอ
การเดินทางเนี่ยนะครับ
เนี่ย
น่ะ
เนี่ย แล้ว
บ้า
ก็วืบไปเลยแล้วก็
<laughs>
น่ะพี่เราปิดเลยอ่ะ
ปิดแล้วก็หายไปเลย
ใช่ครับ จะบอกว่า
เหมือนโดเรมอนเลยอย่างเงี้ย
โดเรมอนที่มันนั่ง
คือ
time machine อะ
การเดินทางของพวกเขาเนี่ยนะครับไม่ใช้พาหนะที่มีน้ำมันแล้วเท่าไหร่ไม่ได้ใช้เลย
อืม
ส่วนมากจะใช้เรื่องของfrequency ก็คือความถี่แล้วก็ เป็นความถี่แล้วก็ใช้คำว่า ก็คือเป็นความถี่เนี่ยอย่าง ประเทศต่างๆที่กำลังพยายามจะสร้าง time machine เนี่ย ถามว่า time machine ทำอะไรไม่มีใครคิดว่าทำยังไงให้มันใช้งานได้ วิธีก็คือสร้างความถี่แล้วก็เปลี่ยนความถี่ปัจจุบันเนี่ยให้มันเป็นความถี่ที่ มากกว่าเดิมอาจจะเยอะขึ้นอีก 2,705 ล้านเท่าพอความถี่มันเปลี่ยนเนี่ย เวลามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยอะไรลักษณะนี้
แล้วสสารเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนฮะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
สสารไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ความถี่อย่างเดียว
ใช่ความถี่เพราะความถี่เปลี่ยนเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุวัสดุหรือบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่พอมันไปเจอตรงแกลบที่มันเป็นตรงที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันจะผ่านเข้าไปเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยครับมันจะไปได้ที่อื่น
มันเหมือนในหนังเลยเนาะ
แล้วก็นี่ก็ไปไหนก็ไม่รู้กลับบ้านเขาอะไรก็ไม่รู้เลย
น่าจริงๆแล้วถ้าที่มองเนี่ยถ้าไม่กลับไปที่ดาวก็น่าจะขึ้นไปบนยานแม่ที่อยู่ข้างบน
ชอบอันนี้ไหม
เนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยเหรอ
อันนี้ก็เด็ดครับ อันนี้
อันนี้คืออะไรคล้ายๆกันคล้ายๆกับตะกี้
คล้ายๆกันใช่เป็นที่กลมๆที่เห็นนี่เขาเรียกว่า portal portal ก็เหมือนเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆประตูมิติเป็นเกตใช้คำว่าเป็นเกต พอเข้าไปได้เขาก็จะ
หายไปเลยอ่ะ
ไปที่อื่นครับแล้วเกตก็ปิด
แต่อันนี้เขาไปแบบช้าๆนะ slow เนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีเนี่ย UFO เนี่ยอยู่บนพื้นน้ำเนี่ย
ฟุบหาย
เขาก็มีการปล่อยลำแสงมาด้วยนี่คุณดู
ใช่ อันนี้สุดยอดมากครับ
คืออะไร อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรพี่พีทเล่าหน่อย
อันนี้ที่รัสเซียเหมือนกันอันนี้เขาอันนี้ฮะอันนี้
ไอ้
original เนี่ยผม ทำงานกับหน่วยภาครัฐหน่วยหนึ่งเขาส่งมาให้
เฮ้ยไปละไปละไปละเอา
ค่ะ
ใช่
ไปไหนอะ
เหมือนบินเลียดน้ำพี่ปอ
ไปแล้ว ว่าบอกไปแล้วบินเลียดน้ำใช่ครับจริงๆถ้าเข้าไปดูภาพใหญ่จริงๆเนี่ยจะเห็นเงาบนพื้นแล้วก็
มาชมมาเที่ยวอย่างเงี้ย
ไอ้ที่อยู่บนพื้นเห็นไหมในน้ำที่
แล้วเรือสำราญไหมครับพี่ใกล้ๆป่ะคะ
ไม่ใช่ เห็นในน้ำไหมที่มันเป็นปุยๆที่เป็นที่แหวกอ่ะ
ค่ะ
ด้วยความเร็วของมันแล้วการเคลื่อนที่เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันคือปุยเป็นปุยน้ำแข็งแล้วครับ
อ๋อ
เป็นปุยน้ำแข็ง
ถ้าคิดไม่ออกคิดไม่ผิดอันนี้เขาเคยพูด มาทำนองว่า มาดูการละลายของขั้วโลกเหนือ
ใช่ใช่ สมมุติว่าเขาคงไม่สามารถมานั่งคุยในรายการแล้วบอกทุกคนว่ามนุษย์ทุกคนควรจะทำความรู้สึกนึกคิดแบบนี้นึกออกไหมคือมันไม่ได้
มันก็เลยแสดงให้เห็น
พี่เราคิดว่าอนาคตจะมีไหมมนุษย์ต่างดาวมานั่งออกรายการกับเรามีไหมพี่มดดำว่า
มันน่าจะมีนะมันคง
มันน่าจะมี
เราคงต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาแหละครับ
เออ เอาหนูคิดนะหนู
มีไหมเป็น
ใช่
คิดนะ
ไปได้ไหม
น่าเป็นไปได้เป็นไปได้
มี
ว่าเขามาแบบมิตรหรือมาแบบศัตรู
แน่นอน มีนะมีนะศัตรูฝ่าย dark ก็มีครับแต่ว่า ฝ่ายดีก็เยอะกว่าแต่พี่จะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ อนาคตเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างที่เราคาดคิดยังไม่ถึงมาก
อีกคลิปหนึ่งดีกว่าอีกคลิปหนึ่งนี่ปล่อยลำแสงอย่างนี้เหมือนในหนัง
ไหน
ไม่หนังเลยอ่ะ
อ่ะเหมือนในหนังที่เราดูกันตั้งแต่
ๆใช่
เนี่ย
อันนี้
เด็กๆอ่ะ
พี่ดูสิเนี่ย
ที่ซานดิเอโก
เอ้าปล่อยไปไหนอะ
นี่ซานดิเอโก
ปล่อยลงมาพื้น
ปล่อยมาทำ
ยานลูก
ปล่อยบางสิ่งบางอย่างให้เราไม่เข้าใจแล้วเขาก็ยิงเลเซอร์เหมือนสแกนหาบางอย่างดูครับจากสถิติหรือว่าที่ประสบการณ์ที่ศึกษามาเนี่ย
อ่ะ
หนึ่งในสิ่งสำคัญที่เขาชอบบนโลกเราเรามีแร่ธาตุบางอย่างที่เขาไม่มี
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งจะนำไปใช้เป็นพลังงานได้
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้ถามผมว่าแร่ธาตุอะไรเนี่ยอย่างแรกเลยน่าจะเป็นทองนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงผมฟัง
อ่า
มีคนไทยเนี่ยแหละเคยเจอแล้วก็ มาติดต่อแล้วต้องการมาเอามะพร้าวจากเขาไปทีหนึ่งเป็นร้อยร้อยลูก
เอาเหรอ
ฮะ
ใช่ใช่
อยากได้มะพร้าว
มะพร้าว
ใช่เปลือกเขาน่าจะเป็น
เอาไปทำพลังงานอะไรสักอย่าง
พลังงานอะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง
อีกอย่างหนึ่งก็พี่พีทมาบอกฉันนั่นแหละ เกี่ยวกับ การเดินทางข้ามเวลาพิติ ใช่ไหมพี่พีทบอกฉันปุ๊บ ตั้งแต่วันนี้คุณมาตั้งแต่เดือนที่แล้วอะ
อ่ะใช่ใช่
ฉันกลับไปนั่งดูคลิป แล้วแบบโชคร้ายกับอิมโนก็ต้องดูด้วยไง
<laughs>
คือมันไปเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเพราะมันเหมือนการศึกษาอะไรใหม่ๆหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะมันไม่มีเรียนในห้องเรียนฉันก็ต้องมานั่งดูในเนี่ย เรื่องการเดินทางข้ามเวลานี้มันคืออะไรพี่พีท
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีถ้าเล่าให้ฟังมันคงไม่หมดอะเนาะแต่ประเด็นง่ายๆคือ
ค่ะ
การเดินทางเนี่ยอย่างที่พี่เพิ่งพูดเนี่ยมันใช้ frequency ความถี่ แล้วก็อะไรเครื่องที่เรียกว่า time machine หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนความถี่พอเปลี่ยนความถี่เนี่ยกำแพงเวลามาเจอกันเนี่ยเราสามารถไปที่อื่นได้มันถึงต้องเข้าไปอยู่ในประตูมิติ
ค่ะ
Back to the Future ไงหนังอะ
ลักษณะนั้นครับ
จะเล่าอะไรให้ฟัง
Back to the Future
มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ตอนที่คุณไปดูในเขาก็แชร์กันเต็มไปหมดอ่ะ เขาบอกเขาเนี่ยได้มีโอกาสอันนี้อาจจะเป็นนิทานฟังเป็นนิทานบ้าๆบอๆเหมือนเรามาเล่าเรื่องผีอ่ะเธอยังชอบกันเลย
อืม
อืม
ถูกต้องไหมล่ะวันนี้เราลองเป็นฟังเป็นวิทยาศาสตร์เขาเนี่ย ได้มีโอกาสเดินทางไปอนาคต
อืมใช่
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็กลับมาเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคต ให้กับทุกคนฟัง
ค่ะ
อืม
ทุกอย่าง อเมริกาเอาเข้าเครื่องจับเท็จ เครื่องจับเท็จอเมริกาเขาบอกเป็นเครื่องจับเท็จที่แม่นยำ ถูกต้องไหมฮะแต่ปรากฏเอาเราย้อนกลับไปอดีตก่อนคือคุณอัลบีเบรกเป็นคนที่เขาอ้างว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตเนี่ย2 ครั้ง ครั้งแรกเลยคือปีคริสตศักราช 2137 ตอนนั้นน่ะเข้าไป6 อาทิตย์นะฮะ
โอ้
ครั้งที่2พวกเรายังไม่เกิดกันหรอก 2749 ซึ่งที่น่าสนใจคืออะไรฮะเขาสามารถบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างถูกต้องหมดเลย
โอ้โห
ถูกต้องหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องการจัดระเบียบโลกใหม่หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเขาพูดห้มดเลยว่าขั้วโลกเหนือจะเป็นยังไงทั่วโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงไงโครงการมอนทร็อกซึ่งเป็นโครงการลับของรัฐบาลอเมริกา
โอ อืมใช่
ซึ่งมันเป็นแบบว่าลับหมดเลยอะ
คริสซีเครต
ซึ่งมันอยู่ในแคมป์ฮีโร่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ก็ได้ร่วมกันพัฒนาเทคนิคที่บอกว่าสงครามจิตวิทยา แล้วก็มีการวิจัยอะไรแปลกๆมากมายเลย จนคริสตศักราชช่วงหนึ่ง เขาบอกว่าต้นกำเนิดของโครงการมอนทร็อกเนี่ยคือในปี 1943 เนี่ยทางอเมริกาเขาได้ทำการทดลอง ตอนนั้นทำเรือพิฆาตไง
อืม
USS
อืม
จำได้ไหมนี่อย่างเงี้ย
Average
Harris เนี่ย เรื่องราวตอนนี้พี่ได้ติดตามอันนี้ไหม
ติดตามไหมติดตามครับแน่นอนอยู่แล้วก็เขาทดลองแล้วมันหายไปจริง
เป็นยังไงฮะอันนี้
เนอะ
ว่าจริงไหมหายไป
มันหายไหม
หาย
จริงไหม
หายครับหายไปจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการที่พัฒนาเพื่อที่จะให้ระหว่าง ให้เรดาร์ของศัตรูเนี่ยตรวจไม่เจอ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันไปเยอะกว่านั้นนะครับ ก็เรือหายไป
หายไปทั้งลำใหญ่ๆ
หาย
ก็
อย่างเงี้ย
ไปจริงๆเลยเหรอ
หายไปก็คือช่องว่างของ gap ของเวลาเนี่ยแหละมันหายไป
อ๋อเหรอช่วงก็คือหาตอนแรกคนทุกคนก็ต้องหาว่าเพอเจอร์
ใช่ หลายเคสที่มันกลับมาไม่ได้ แต่ลำนี้กลับมาได้กลับมาได้
กลับมาได้
กลับมาได้แล้วคนที่อยู่ในเรือรอดชีวิต
รอดนะรอดรอด
แล้วเขากลับมาเล่าอะไรไหม
ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก ผ่านไปแบบอาจจะเขาไม่รู้เวลาแต่รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก
แล้วเวลาปกติที่เขาบอกว่าหายไปหายไปนานไหมคะที่เรา
ๆน่าจะพอสมควรครับ
โลกมนุษย์เนี่ย
ผมจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนใช่
แต่ว่ากลับมาได้
โอ้
ซึ่งเขาบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาเขาไปปุ๊บสิ่งที่จะกลับมาเขาจะมีการถูกลบ delete ความทรงจำออกด้วย
น่าใช่
เหมือนในหนังอะ
อืม
โดน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มนุษย์ต่างดาวจับไปหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางระหว่างเวลาเนี่ยแหละ
เขาก็มาทำเป็นหนังแล้วไง Philadelphia ใช่ไหม
Philadelphia Experiment
Philadelphia Experiment
ใช่
อ๋อไปดูได้เนอะนั่นเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับ
ทำจากเรื่องจริงเลยมันมีคนเคยเดินข้ามเวลานี้พี่ปิ๊กเคยได้ยินไหมแล้ว
ศึกษาอยู่อย่างใกล้ชิดครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ววันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งเอาคลิปมาให้ทางน้องๆรายการเปิดได้หรือเปล่าไม่ทราบ คือ
เปิดหน่อย
ปี 1928 1928
เรายังไม่เกิดเนอะ
1928
เรายังไม่เกิด
ทีวี ภาพยนตร์เนี่ย เป็นฟิล์มขาวดำยังไม่มีเสียง
ค่ะ
ตอนนั้นเสียงไม่มีเวลาดูหนังไม่มีเสียงใช่
เป็นหนังภาค
เป็นยุคของชาลีแชปลิน
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาถ่ายอยู่เนี่ยครับ มีเอ็กซ์ต้าคนหนึ่งเดินผ่านข้างหลัง แล้วพูดโทรศัพท์มือถือไปด้วย
แล้วมันจะคุยกับใครอีรุตอีรุต
เออ
ใช่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
เออ
เออ
เสาอากาศโทรศัพท์ก็มี
มันจะโทรหาใครอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาคุยได้เนี่ยมันเนี่ยคนนี้เห็นไหม
แล้วเขาคุยโทรศัพท์มือถือจริงๆเหรอพี่
เออ
อันเนี้ยคือผมดูมาน่าจะ 30 ปีแล้วครับ แล้วเป็น theory ที่คนสนใจมาก
อันนี้ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทยพูดนะน็อตอันนี้คือ issue ของทั่วโลก
ๆใช่ใช่
เห็นพี่บอกหลักฐานการเดินทางเข้าเรามันมีจริงที่พิพิธภัณฑ์ของแคนาดา
อืม
เป็นยังไงบ้างพี่ เขาบอกให้ได้มีการจัดการแสดงภาพออนไลน์นี่
ใช่ อันนี้เป็นน่าจะปีประมาณจำไม่ได้นะ4กว่าหรือเปล่า38หรือ4กว่าเนี่ยครับ ทุกคนอยู่ในเสื้อผ้าที่เป็น period หมดเลย แต่คนนั้นมาแบบแว่นดำเสื้อยืด
เออ
hoodie จะมาอยู่ในกลุ่มพวกนั้นได้ยังไง
อืม เออในยุคนั้นไม่น่าจะมี hoodie
ไม่น่าจะมีวูดดี้
<laughs> ใช่เนี่ยดูดิครับ
ไม่น่าจะมี hoodie
แว่นดำเนาะ
ดูดิครับ
hoodie เพิ่งมาเมื่อปี90นี่มั้ง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็ภาพลักษณะนี้เราจะพบเห็นเยอะมากนะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์
หรือ
ผู้ค้นคว้าผู้สนใจก็พยายามที่จะเจาะเข้าไปในภาพ แล้วก็ซูมแล้วก็ดูรายละเอียดเท่าที่คือพยายามสืบกันแหละ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับมนุษย์พอสมควรนะแต่ว่าเชื่อว่านักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยอันนี้ชัด อันเนี้ยเป็นภาพหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นสาวที่คาดว่าน่าจะเป็นสาวโรงงาน
คุยโทรศัพท์
ใช่
กำลังเดินออกจากตึกโรงงานอย่างสดใสเลยดูสิจุดที่น่าสนใจ เขากำลังเอาวัตถุบางอย่าง มาแนบที่หูเว้ย
ประคบเย็นนะเปล่าฟันคุด
<chuckles>
ปวดฟัน
อีริกหน้าทรงนี้เหมือนอีริกสันนะยุคแรก
ยุคอิเล็กสันยุคแรกอ่ะ
หรอแต่เขาแต่งตัวเป็นยุคนั้นเลยนะ
ๆใช่ครับอันนี้
แต่ยุคนั้นยังไม่น่ามีโทรศัพท์มือถือไหมคะ
ใช่ดีใจที่เอารูปนี้ออกมาเพราะรูปนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปของตำนานของนักเดินทางข้ามเวลาเหมือนกัน Time Traveler
ซึ่งคนก็พิสูจน์กันเยอะและทั่วโลกพิสูจน์กันเลยว่า
ใช่ไหมเขาสนใจครับสนใจ
สนใจว่าอันเนี้ยน่าจะ confirm ได้แล้วว่าน่าจะเป็นมือถือแหละ
ใช่เป็นหนึ่งในภาพที่เป็นตัวภาพแบบ top ๆเลยของนักเดินทางข้ามเวลา
อีกภาพหนึ่งเป็นสมัยนี้แหละ
มาริลินเหรอ
ภาพนี้ก็คือมารินมอนโร
อ่าฮะ
ยังไงครับคุณ
เหมือนเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วก็มีคนถ่ายรูปเขาเนาะ
ครับ
เออว่ะ
<chuckles>
เออว่ะ
ฮะ หมายความว่าไง
มีคนถ่ายใช้มือถือถ่ายไงเห็นไหมของ
ใช้มือถือถ่าย
เอาข้างหลังเลยเป็นมือถือถ่ายรูปเหรอ
ใช่
ในนั่นไงข้างหลังเขาอะ
ใช่ไหมเหมือน iPhone ถ่ายอย่างเงี้ย
เขา
ใช
เหรอ่
ว่า
สมัยนู้นมันไม่มีไง
มันไม่มีอยู่แล้วไงไม่มีทาง
ใช่
มันมีแต่กล้องใหญ่ๆ
กล้องเมื่อก่อนจะใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นพวก Hasselblad อันใหญ่ฮะ
อ่ะอย่างที่เขาบอกไปเวลาไปดูสุสานฟาโรห์
ก็มีอึ้งเหมือนกัน
นักโบราณคดีอ่ะเคยไปดูมาแล้วนะสุสานฟาโรห์อ่ะ เขาเคยอึ้งมาแล้วเมื่อขุดพบภาพจารึกของหลอดไฟ
เออ
เนี่ย
เอดิสัน นี่คือหลอดไฟภาพของหลอดไฟเหรอ
ทุกหลอดไฟเลยล่ะในพีระมิดของอียิปต์อ่ะ
ซึ่งยุคอียิปต์นั่นมัน 3,000 ปีแล้วมันไม่มีไฟฟ้า
เรารู้มาว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเรียนหนังสือมา
เรียนหนังสือมาไง
<chuckles>
เอดิสันไง
อิลิสันไง
อีริกเอริสันใช่ไหมอีริกเอริสันใช่ไหม
เออ ใช่ 100 กว่าปีที่แล้ว
แต่ปรากฏหลอดไฟมันมาได้ยังไงอยู่ใน
เมื่อ3,000 ปีที่แล้ว
ใช่
3,000 ปีแล้วที่มีพีระมิดอ่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งค้นพบทางเดินใหม่เนาะซึ่งจริงๆแล้วค้นแล้วค้นอีกทำไมไม่จบสักทีก็ยังเจอทางเดินใหม่
เขาบอกข้างใต้ดินยังมีอีกเยอะเลยพีระมิดอ่ะ
จริงๆจริงๆจากข้อมูลนะครับ
ยังขุดไม่หมด
ตรงพีระมิดเมื่อก่อนเนี้ยเป็นเครื่องทำพลังงานไฟฟ้า
อ๋อ
แล้ว
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเครื่องทำพลังงานไฟฟ้า
ใช่เหมือนเครื่องปั่นไฟลักษณะนั้น
เฮ้ย
ซึ่ง สมัยก่อนตรงนั้นเนี่ย เป็นน้ำครับเป็นน้ำหมดเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่ออดัมอาคอน เขาบอกว่าเขาเดินทางเนี่ยข้ามเวลา มาจากปี 2045
ซึ่งตอนนี้ปี
อืม
แสดงว่าอีก
2023 ก็คือ 20 กว่าปีข้างหน้า
22 ปี
ข้างหน้า
อีก 22 ปีเขาเดินทางไปอีก 22 เราน่าจะยังไม่ตายกันอเมริกา เป็นแบบหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยเอาเข้าเครื่องจับเท็จเข้าเครื่องทุกอย่างเลย
อืม
เขาบอกว่าเขาเดินทางมาเนี่ย นะครับเข้ามาถึง 25 มีนาคม 2019 ซึ่งเขาก็ได้มาเข้ามาทดสอบเครื่องจับเท็จนี่แหละ เขาบอกว่าเมืองของเขาอะ มีชิปที่ชื่อว่าชิปเดอะวันฝังอยู่ด้วย เขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมาเยือนโลกในอนาคตอันใกล้นี่แหละ อันนี้สิ่งที่เขากลับมานะฮะ
อืม
22 ปีข้างหน้าเนี่ย
แต่บางสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับ UFO ที่เราเห็นขนาดนี้คือ ยานพาหนะสำหรับผู้คนในอนาคตเพื่อเดินทางข้ามเวลาอวกาศเว้ย
นี่ไง
อืมเออ
ในอนาคตน่ะ ผู้คนเนี่ยไม่เพียงแต่จะสามารถเดินทางไปยังในสังคมสมัยใหม่เท่านั้นนะ
คือข้ามเวลาไปอนาคตได้
ถูก
เออ
แต่ เรายังจะเดินทางกลับไปยุคจุลศิกปาร์ค
ย้อนอดีตได้ด้วยเหรอ
อดีต
อนาคตอันใกล้เนี่ยการฟื้นคืนชีพของไดโนเสาร์อีกหน่อยเราไปดูสวนสัตว์ทุกวันนี้เราไปดูคิงคองพาต้าใช่ไหม
ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีค่ะอีกหน่อย
ไปนู่นเลยยุคจูราสสิกเลย
สมมติ เขาบอกสวนสัตว์จะเป็นจูราสสิกพาร์คเหมือนที่เราดูในหนังอะ
อุ้ย
จะเป็นการฟื้นคืนชีพของไดโนเสาร์ จะไม่ใช่ความฝันอีกเลยอดัมเขาบอกว่า หลังปี 2028 จะมีเครื่องเดินทางข้ามเวลา
คือเราสามารถขึ้นเดินทางข้ามเวลาได้ไปเลยอย่างนี้หรอ
เย้ เย้
2028 อย่าเพิ่งรีบตายกันนะคะ
โอ้
อืม
ก็อีกไม่กี่ปีเองนะ
มนุษย์ต่างดาวเนี่ย
2028
เขาก็จะมาจอดบนโลกของเราเนี่ยแหละ
15 ปี 15 ปีเองนะ
ไปหาคลิปดูเอาเอง เขาจะมาจอดบนโลกของเราเนี่ย ในปี 2045
อันนี้20กว่าปี
20 กว่าปีอีก
ยังน่า
อืม
22ปี
จะยังอยู่น่ายังอยู่ โคลนนิ่งไดโนเสาร์
มนุษย์ จะไม่มีคือตายปุ๊บไอ้สังขารน่ะตาย
อืม
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย จะมีการโคลนนิ่งไดโนเสาร์ขึ้นมาสำเร็จจะมีสวนสัตว์ที่เป็นทีเร็กซ์
เหมือนที่เราดูในหนังเลยจูราสสิกพาร์คนี้เลยเหรอ
อุ้ย อืม
แล้วเราเขาบอกว่า คนเนี่ยจะเริ่มมากขึ้น
ปัญหาเยอะขึ้น
ปัญหาจะโคตรเยอะเลย
อืม
เมืองใหญ่ๆ อันนี้เหมือนกับคำทำนายตั้งแต่ไหนเมืองใหญ่ๆในโลกเช่นลอสแอนเจลิส
ใช่
LA
จะจมหายไป ใต้แม่น้ำ
เงินสดไม่มีละไม่ใช้เงินกันละ
หรือแม้กระทั่งเอาจริงนะ สมุทรปราการกรุงเทพเราอ่ะเขาบอกปี 2070
ที่ใกล้น้ำ
ใช่
เนี่ย
ทั้งหมดอะ
อืม
2570 กว่าๆเนี่ย
แผนไม่แผนที่ใหม่อ่ะชายหาดเราอยู่ที่สระบุรีครับ
ฮะ
ฮะ
ใช่ครับชายหาด
ถูก
ชายหาดลอง search ดูครับแผนที่ใหม่
โอ้
จะเจอครับ <chuckles>
เพราะเมื่อก่อนกรุงเทพเราก็เคยเป็นทะเลมาก่อนเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่
เขาก็บอกเลยฮะ 2033 อีกไม่กี่ปีเนาะอีก10 ปี เราจะไม่มีเงินสดกันอีกแล้ว
ไม่ใช้เงินสดละ
อืม
เราก็
ใช้เป็นดิจิตอลหมด
AI จะเข้ามามีบทบาทจะให้ความสุขและความสงบแล้วก็จะตอบเราได้ทุกคำถาม
ก็เดี๋ยวนี้ไง ChatGPT อะสอบได้หมดแล้วไง
ใช่หมดเลย
ในปี 2045 เขาถามอีกว่าเอ้า ถ้าอีก20 กว่าปีเนี่ย ใคร คือประธานาธิบดี บุคคลที่ เรียกว่ามีอำนาจระดับโลกที่สุดของอเมริกา
อืม
เขาบอกว่าชื่อโยแลนดา ผู้หญิงที่ชื่อโยแลนดาจะยิ่งใหญ่มากเธอเคยกล่าวปราศัยแก่ผู้ประท้วงตอน9 ขวบด้วยตอนเนี้ย
อืม
นะฮะแล้วก็ในปี 2045 ผู้หญิงคนนี้จะอายุ 36 ปีซึ่งโยแลนดา
นี่เด็กคนนี้นะ
ถูกต้องมีตัวตนจริงๆตอนนี้
มีตัวตนจริงๆแล้วตอนนี้นะ
มีตัวตน
โอ้ยจับตามองเลยเนี่ย
โยแลนดาคนนี้ก็คือหลานสาวของมาร์ตินลูเทอร์คิง
ลูเทอร์คิงอ๋อนักต่อสู้
มาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยก็คือนักต่อสู้เพื่อสิทธิ
เพื่อเสรีภาพ
เสรีภาพของคน และเป็นคนคนหนึ่งเขาเป็นหลานสาวนะคะ
แล้วนางก็ชอบในไฮปาร์คไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ถูก
อืม
โอ้ และนี่คืออนาคตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
เขาว่า
มันต้องจับ
ที่เขาไปดูมา
ต้องจับตามองให้ดีเลย
ต้องจับตามองอย่างนี้โดยผลจากการเข้าเครื่องจับเท็จทุกสิ่งทุกอย่างเขาพูดเป็นความจริงหมดเลยเว้ย
อืม
โอ้ยสุดมาก
เขา7 โมงกูปลุกทีมงานทุกคนไงให้มาเขียนสคริปต์ไงเด้อ
ตื่นเต้นกับเรื่องนี้
<laughs> สุดมาก
โอ้ถ้ามีสวนสัตว์จูราสสิกพาร์คเนี่ยเราก็ได้เห็นไดโนเสาร์ตัวจริงเหรอ
แล้วเราก็จะไม่ตายนะก็จะโคลนขึ้นมาได้นะ
เพราะฉะนั้น จงรักษาตัวเองให้อยู่ถึงวันนั้น
ให้อยู่ให้ถึง